สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับผม เข้ามาในช่องนิธิยานยนต์ครับ ตอนนี้กำลัง เทส แมคโคร ที่เสี่ยตินเอามาส่งเมื่อวานนี้ครับ มือใหม่หัดขับครับผม มือใหม่หัดขับ <laughs> ลองดู ลองพากันชมดูครับ พอดีฝนตกหนักเมื่อคืน ดินก็เลยพังลงไปข้างล่างครับ ก็เลยมือใหม่หัดขับครับ ลองดู <laughs> ลองดูครับผม มือใหม่หัดขับ จะโกยดินขึ้นมาครับ จะโกยดินขึ้นมาที่มันสไลด์ลงไป จากน้ำฝนเมื่อคืนครับ ให้ดูบรรยากาศนะครับ รอบๆ เสี่ยตินก็มาเมื่อคืนนะครับ บรรยากาศรอบๆครับผม มือใหม่หัดขับ จะให้ชมแมคโครไปด้วยแล้วก็ดูบรรยากาศรอบๆบ้านไปด้วยนะครับ โอ้ วันนี้ก็แดดไม่ร้อนเท่าไหร่ครับ อากาศกำลังดีเลย มือใหม่หัดขับครับ จะช้านิดนึงครับ ช้านิดนึง <laughs> ไม่ว่ากันนะครับเพื่อนๆ ไม่ว่ากันช้านิดหน่อยครับ มือใหม่ มือใหม่ <laughs> ยืดแขน เอา มือใหม่หัดขับครับ ก็จะทรงนี้แหละครับ มือใหม่หัดขับ ฝาก FC ทุกท่านนะติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะ ค่อยรีวิวรถอีก วันสองวันเนี่ยครับ ตอนนี้เพิ่งจะว่าง ฝากเพื่อนๆ FC กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ มือใหม่หัดขับ จะช้านิดนึง แต่รถไม่ได้ช้านะครับ เพราะว่า คนช้านิดหน่อย มือใหม่หัดขับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ